อ้าวนี่ ของโปรดลูกแม่
อะไรอะไรแม่ก็ให้แต่กับพี่กันนะแต่กับมุกนะจะขออะไรทีไม่บ่นก็ด่า
น้องสาวเขามีนิสัยแบบนี้หมิวก็เลยไม่ค่อยสบายใจนะคะถ้าต้องอยู่บ้านด้วยกัน
ถามจริงๆเถอะนะ พ่อกับแม่เคยเห็นว่ามุกเป็นลูกบ้างปะ
เดี๋ยวรอกับข้าวอีกสองอย่างนะลูก
ครับแม่
อ่ะกัน กินเยอะๆนะลูกวันนี้แม่เขาเข้าครัวทำเองเลยนะ
ขอบคุณครับ
อ้าวนี่ ของโปรดลูกแม่เอาชิ้นโตๆไปเลย
รู้ใจผมจังเลยนะ
มุก เดี๋ยวแกกินเสร็จแล้วเนี่ยรีบเข้าครัวนะไปเอาผลไม้มาให้พี่แกด้วยเพราะพี่เขากินข้าวเสร็จแล้วเนี่ยเขาต้องกินผลไม้ล้างปาก
แต่มุกยังไม่ได้กินอะไรเลยนะพ่อ
ไม่มีมารยาทนะ โอ้ยลูกคนนี้
พ่อครับแม่ครับ คือว่า ผมอยากได้โทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ครับไอ้เครื่องเก่าเนี่ยมันถ่ายรูปไม่สวยแล้วเครื่องมันก็อึดอัดยืดยาดยังไงไม่รู้อ่ะ
อ๋อ ได้สิลูก พ่อ
หืม
งั้นเดี๋ยวพ่อเอาบัตรให้ลูกมันไปเลยนะ
บัตรพ่อนะ
ใช่
อ่ะได้ลูกได้เดี๋ยวพ่อจัดการให้
ขอบคุณนะครับ
อ่ะกินลูกกิน ไข่พะโล้ด้วยไหม
เอาครับเอาครับ
กินก็ช้าเก็บทำความสะอาดก็ยังช้าอีกหัดทำอะไรให้มันเร็วๆซะบ้าง
แม่ นี่แม่รู้ไหมเนี่ย ว่ารักลูกไม่เท่ากันเนี่ย
นี่ แกพูดแบบนี้อีกแล้วนะระวังเถอะพ่อเขาได้ยินเขาจะมาตบปากเอา
ก็มันจริงนี่อะไรอะไรแม่ก็ให้แต่กับพี่กันน่ะส่งให้เขาเรียนดีๆแล้วมุกอะให้มุกเรียนใกล้บ้านอะ
เรียนที่ไหนมันก็เหมือนกันนั่นแหละ
ไม่เหมือนหรอก กับพี่กันนะพ่อกับแม่ประเคนให้ทุกอย่างอะแต่กับมุกนะจะขออะไรทีไม่บ่นก็ด่า ถามจริงๆเถอะนะ พ่อกับแม่เคยเห็นว่ามุกเป็นลูกบ้างปะ
ที่พ่อกับแม่ทุ่มเทให้พี่เขาเพราะว่าต่อไปพี่เขาจะเป็นหัวหน้าครอบครัวดูแลทุกคนในบ้าน ส่วนแกนะลูกสาวเดี๋ยวก็แต่งงานไปอยู่บ้านผัวแล้ว
นี่มุกยังเรียนไม่จบเลยนะ คิดเรื่องไล่ออกจากบ้านกันแล้วเหรอ
ลูกคนนี้นี่ ทำไมถึงไม่มีเหตุผลมาซะเลยนะ
โอ้โหพ่อนี่รถในฝันผมเลยนะเนี่ยกว้างมากเลยอะ จะขับไปเที่ยว <laughs>
พ่อแม่ มุกเรียนจบแล้วนะ
พ่อครับแม่ครับ
หึ
ขอบคุณพ่อกับแม่มากเลยนะครับที่ซื้อรถให้ผม
ถือซะว่าเป็นของขวัญที่ลูกได้เลื่อนขั้น ลูกแม่เนี่ยเก่งจริงๆทำงานแค่สองปีก็ได้เลื่อนตำแหน่งแล้ว
<laughs> แล้วผมก็มีรางวัลให้พ่อกับแม่ด้วยนะ นี่ครับ ว่าที่ลูกสะใภ้
อืม แกนี่มันตาถึงจริงๆเลยนะลูกสวยเหมือนกับแม่เลยอะ หืม
เข้าบ้านกันดีกว่าลูกเดี๋ยวแม่ทำกับข้าวให้กินไป
ไปครับ
ไปพ่อไป
พ่อครับแม่ครับ
หืม
คือว่าผมกับแฟนเราวางแผนไว้ว่าเดี๋ยวเราจะซื้อบ้านนะครับแล้วก็อาจจะย้ายออกไปอยู่ข้างนอกกัน
จะย้ายไปทำไมล่ะลูกก็อยู่ด้วยกันนี่แหละบ้านเราออกจะใหญ่โต
บ้านใหญ่ก็จริงค่ะแต่ว่า อยู่กันหลายคนน่ะ
นี่ ถ้าเรื่องมุกนะไม่ต้องเป็นห่วงนะลูกเพราะว่าเดี๋ยวมันมีผัวเนี่ยมันก็ย้ายออกไปอยู่ข้างนอกเองแหละ
มุก แกก็เรียนจบแล้วนี่ ถ้าได้งานทำเมื่อไหร่ก็ หาเงินแล้วก็ดูแลพ่อแม่ด้วย
พี่กัน นี่มุกยังไม่ได้งานทำเลยนะ มาโยนให้กันหรอ แล้วที่พี่อะทำงานได้เงินตั้งเยอะเคยให้พ่อแม่บ้างยัง
เอ้า พี่ก็มีภาระของพี่อยู่
ภาระอะไรอะ รถพ่อก็ซื้อให้ค่าใช้จ่ายอื่นๆเนี่ยพี่ก็ไม่เคยจ่ายเลย
มุก แกเงียบปากไปเลย รีบกินให้เสร็จแล้วก็เข้าไปล้างจานหลังบ้านเลยผู้ใหญ่เขาจะคุยกัน
กันเขาบอกว่า น้องสาวเขามีนิสัยแบบนี้หมิวก็เลยไม่ค่อยสบายใจนะคะถ้าต้องอยู่บ้านด้วยกัน
ไม่เป็นไรนะถ้าหากว่าลูกอยากจะย้ายไปอยู่ข้างนอกอะก็ตามใจแต่ถ้าเกิดว่าว่างเนี่ยกลับมาหาพ่อกับแม่บ้างแล้วกัน
แน่นอนอยู่แล้วครับพ่อ แล้วพ่อกับแม่เนี่ย เตรียมเงินสินสอดไว้ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะไปขอเมีย
อืม ทองสักสิบบาทเป็นไงลูก
อืม
อืม
นะกินข้าวกัน
ต่อลูก
แม่ ลูกชายเราเดือนนี้ไม่กลับมาบ้านบ้างหรือไง
แม่เพิ่งโทรไปเมื่อกี้ เขาบอกว่า พาหลานไปบ้านตาเขาเนี่ย
แล้วทำไมมันไม่ยอมพามาหาปู่กับย่าบ้างล่ะตั้งแต่มันแต่งงานไปเนี่ย มันไม่เคยโผล่หน้ามาเลยนะ
แม่ก็ว่างั้นแหละพ่อ นี่โทรไปมันก็ไม่ค่อยอยากจะรับสายหรอกนะ สงสัยจะลืมไปแล้วละมั้ง มีพ่อกับแม่อยู่ที่นี่
กลับมาแล้วค่ะ อ่ะ มุกไปเอายามาให้พ่อแล้วนะ แล้วก็ซื้ออาหารเสริมบำรุงมาให้ด้วยค่ะ เออ มุกจะไปจ่ายค่าไฟที่ห้างพรุ่งนี้อ่ะ พ่อกับแม่ไปกินข้าวด้วยกันไหม
เออ พ่อคงไปไม่ไหวอ่ะแกไปกับแม่แกกันแล้วกันนะ
งั้น เอาเป็นว่า ซื้อกับข้าวมากินที่บ้านพร้อมพ่อแล้วกัน มุกได้ค่าคอมมาเยอะอ่ะ เดี๋ยวให้พ่อกับแม่คนละห้าพันนะ
เอามาให้พ่อกับแม่แล้วแกมีใช้เหรอ
มีค่ะ ก็บอกแล้วไงว่าได้เลื่อนตำแหน่งอ่ะจำไม่ได้หรอคะ เอาไปค่ะ นี่ของพ่อนะ แล้วก็อันนี้ของแม่ค่ะ รับไว้สิคะ แม่ด้วย งั้นเดี๋ยวมุกขอไปอาบน้ำก่อนนะคะ
มุก ลูกยังไม่อยากมีครอบครัวบ้างหรือไงลูก
ก็นี่ไงครอบครัวหนู พ่อกับแม่
พ่อเขาหมายถึง แกยังไม่อยากมีแฟนเหรอ
มุกอยากดูแลแม่ แล้วก็อยากดูแลพ่อก่อนนะคะ อีกอย่างเนี่ย งานที่มุกทำก็ล้นมือมากๆเลยนะคะ ไม่มีเวลาคิดอะไรแบบนี้หรอกค่ะ
พ่อกับแม่ก็คุยกันนะลูก ว่า สักวันหนึ่งเนี่ย ลูกก็คงจะทิ้งพ่อกับแม่ไปเหมือนกับพี่กันนั่นแหละ
พ่อคะ พี่กันเขาไม่ได้ทิ้งเราไปสักหน่อยนะ ก็ตอนที่พี่กันเขาเงินหมดเนี่ย พี่กันเขาก็กลับมาหาเราไม่ใช่หรอคะ
แล้วแกไม่โกรธพ่อกับแม่เหรอ ที่เคยทำแย่ๆไว้
ไม่โกรธหรอกค่ะ ก็แค่น้อยใจอะ แต่ตอนนี้มุกไม่ได้คิดมากแล้วนะคะ
มุก พ่อกับแม่ขอโทษนะลูก ที่ พ่อกับแม่ละเลยลูกไปอะ เราสองคนมัวแต่ไปเอาใจทุ่มเทให้กับพี่ชายของแก จนลืมนึกไปเลยว่า ยังมีลูกสาวคนนี้อยู่อีกคนนึง ให้อภัยพ่อกับแม่นะลูก
ถ้าบ้านหลังนี้โอนเป็นชื่อคุณแล้วอ่ะคุณรีบโอนให้ลูกเลยนะ
นี่พวกแกไม่คิดจะพาหลานมากราบศพปู่เขาสักวันเลยเหรอ
พอดีว่าเจ้าตัวเล็กไม่สบายนะคะก็เลยไม่อยากให้มางานที่ไม่เป็นมงคลแบบนี้ด้วย
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ว่านอกจากบ้านที่พ่อยกให้ พ่อจะยกสมบัติอะไรให้อีก เฮ้ย แม่ ทำไมพ่อถึงยกบ้านและสมบัติทุกอย่างให้นางมุกคนเดียว นี่พินัยกรรมปลอมหรือเปล่าเนี่ย
มันจะปลอมได้ยังไง เพราะตอนที่พ่อเขาเซ็นเนี่ย แม่ก็อยู่ด้วยนะ
แล้วพ่อเขาลืมไปหรือเปล่าว่าเขามีลูกชายอยู่อีกคน ทำไมถึงยกให้นางมุกคนเดียว
แล้วที่ผ่านมาล่ะ แกลืมไปหรือเปล่าว่ายังมีพ่อกับแม่อยู่ พ่อแกเขานอนป่วย รอให้แกมาดูใจ แต่แกก็ไม่เคยโผล่หัวมา แต่พอวันที่เขาจากไป แกดันเสนอหน้ามาอยากได้สมบัติงั้นเหรอ
แม่ ทำไมพูดแบบนี้เนี่ย หรือเป็นพวกแกนะมุก แกเป่าหัวให้พ่อกับแม่ยกสมบัติให้แกใช่ไหม
นี่อย่ามาพานนะพี่กัน
น้องมันไม่รู้เรื่องด้วยหรอก คนที่รู้เรื่องคือฉัน เพราะฉันเป็นคนบอกให้พ่อแกเนี่ย ยกสมบัติทั้งหมดให้มุกมันเอง
นี่ทำแบบนี้ได้ไงอะคะ นี่พ่อกับแม่ลำเอียงนี่
ใช่ พ่อกับแม่ลำเอียง แต่หมายถึงที่ผ่านมานะ เมื่อก่อน ฉันมีอะไรก็ยกให้ลูกชายแค่คนเดียว แกได้ทุกอย่างไปหมดแล้วกัน งั้นต่อไปนี้แกก็ดิ้นรนด้วยตัวแกเองแล้วกัน เพราะว่าฉัน ผิดหวังกับลูกชายอย่างแกมากๆ
เออ ก็ได้ ผมจะไม่กลับมาที่นี่อีก เพราะที่นี่มันไม่ใช่บ้านผม
แม่ เราเข้าบ้านกันเถอะ
ไหนบอกว่าจะได้เงินไง และหนี้ที่แกติดพ่อฉันไว้อะเมื่อไหร่จะได้คืน
ผมบอกว่าให้รอก่อนไงหมิวไอ้ที่ลงทุนไปมันยังติดดอยอยู่
ถ้าพ่อฉันรู้นะเขาไม่เอาแกไว้แน่ แกเตรียมตัวออกจากบ้านฉันไปได้เลยส่วนลูกอะเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
หมิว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 ฟังผมก่อนหมิวหมิว
แม่ก็หวังนะ ว่าพี่ชายของแกมันจะคิดได้ แล้วก็ขอโทษสักคำ แต่นี่ มันไม่สำนึกเลย
นี่มุกไม่รู้เลยนะคะ ว่าพ่อกับแม่จะยกทุกอย่างให้อะ ทำไมล่ะคะ
ก็อย่างที่พ่อของลูกบอกนั่นแหละ ว่ารู้แล้วว่าลูกคนไหนเป็นยังไง เก็บรักษาสิ่งที่พ่อเขายกให้ดีๆนะลูก
ขอบคุณนะคะแม่ เป็นไงแบบนี้ดีไหม
น้ำหนักกำลังดีเลย งั้นเดี๋ยววันนี้แม่จะทำพะโล้ของโปรดลูกเป็นรางวัล
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ เบอร์ใคร ฮัลโหล ใช่ค่ะ จากไหนคะ ไม่ล่ะค่ะ ดำเนินคดีตามกฎหมายได้เลยค่ะ ฉันไม่ไปประกันตัวแน่นอนค่ะคุณตำรวจ ค่ะ
อะไรอะแม่ ตำรวจเขาโทรมาเหรอ แล้วตำรวจเขาโทรมาทำไมอะคะ
พี่ชายแกน่ะสิ ถูกจับข้อหาฉ้อโกง มันไปหลอกเงินคนอื่นเขา
ดูเหมือนว่าตั้งแต่ที่เขาเลิกกับเมียไปนี่ พี่เขาจะเลือกทางเดินผิดอะค่ะ แทนที่จะกลับมาหาเราอะเนาะ
เป็นเพราะความถือดีของมัน ที่ผ่านมา มันถูกเลี้ยงมาแบบตามใจ พอพ่อกับแม่ เลี้ยงมันมาแบบผิดๆ
แม่ แม่อย่าพูดแบบนี้สิคะ พ่อกับแม่เนี่ย ทำหน้าที่สั่งสอนได้ดีแล้วนะ ที่กันต่างหากที่ไม่รักดีเอง
ก็ให้มันอยู่ในนั้นไปนั่นแหละ เผื่อมันจะคิดอะไรได้บ้าง เราไปตลาดไปซื้อของมาทำกับข้าวกันเถอะลูก
ได้ค่ะ
อย่าปล่อยให้คำว่าลูกคนโปรดทำให้คุณลืมว่าทุกคนเกิดมาในครอบครัวเดียวกัน ต่างก็ต้องการความรักและการยอมรับเหมือนกัน เพราะความรักที่ไม่เท่าเทียม อาจทำให้ลูกบางคนรู้สึกเหมือนไม่ใช่ลูกเลยก็ได้
สี่สามสอง
เป็นไงแม่ โอเคไหม
น้ำหนักกำลังดีเลยลูก
เอาแล้วพะโล้ไปไหนของเธออะ
ฮะ
พะโล้อะ
ฮัลโหลอ่ะ
ไม่หิวแล้ว
อ๋อ ลืมพะโล้นี่หว่า
ฉันก็รอพะโล้แก
ไม่ รอฮัลโหลแม่
ลืมไม่ได้กินแล้ววันนี้
รอโทรศัพท์อย่างเดียวเลย ลืมพะโล้โอเค
แต่พอเออ